น่าจะเป็นเหมือนหลายๆคนน่ะที่เคยใช้ชีวิตการกางเต็นท์มาแบบว่าระดับหนึ่งแล้วก็เหนื่อยกับการเก็บของทีเราไปเที่ยวไปถึงค่ำอย่างเงี้ยที่กางเต็นท์ไม่มีแล้วคนอื่นนั่งกินกันแล้ว <laughs> แต่เรายังมาตอกสมออะไรเงี้ยเราก็เลยต้องหารถมาทำเพื่อให้มันได้แบบสะดวกความสะดวกแล้วกางเต็นท์มาก็เยอะแล้วก็เหนื่อยกับการเก็บบางทีไปก็ค่ำกางเต็นท์หลายๆวันนี้ long weekend ทีแบบว่าเรากางนี่เสร็จพรุ่งนี้เราไปต่ออีกที่นึงก็เลยหารถมาก็เลยได้คันนี้มา คือได้คันนี้มาตอนแรกก็อยู่ในกลุ่มสันอีฟสามประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มีน้องมาปล่อยขายก็เลยติดต่อไปก็ได้ซื้อกันมากว่าจะได้มาก็หลายเดือนอยู่กันบางทีเราก็มีตังค์แต่ไม่มีรถบางทีมีรถแต่ก็ไม่มีตังค์เงี้ยเพราะบางทีรุ่นนี้มันหายากแล้วได้แบบไม่ถูกใจเราก็เลยไม่เอาเจอคันนี้ก็ถูกใจพอได้มาเราก็ต้องมาเนี่ยสภาพมันก็ไม่ได้สวยงามขนาดนี้หรอกเราก็ต้องมาทำเองอ่ะเก็บสีเก็บเก็บอะไรพวกนี้แล้วก็ทำไปสักระยะนึงก็พอสีเสร็จก็เริ่มทำภายใน ทำเองหมดเลยตอนนี้ คือตั้งแต่ได้มาก็เริ่มลอกไม่ไม่ถึงกับลอกหรอกแต่ว่าก็ไล่เจียไล่อะไรพวกที่มันผุๆแล้วก็มาเอาเรซินกับใยแก้วเนี่ยมาปะผุแล้วก็สีโป๊แล้วก็ทำสีก็ทำไปก็ใช้ไปด้วยนะเพราะว่าใช้ใช้ไปทำงานด้วยก็จะเลอะเทอะหน่อยช่วงแรกๆนะแล้วพอทำสีเสร็จก็ใช้สีเนี่ยสีสเปรย์กระป๋องเนี่ยพ่นเองเลยความรู้ก็ใน YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยแหละ คือเราก็อยากทำเองนะก็มีความรู้ไม่มากหรอกก็อาศัยงูปลาปลาไปเนี่ยแหละถ้ายากสุดก็น่าจะเป็นพวกเตรียมพื้นน่ะถ้ามันไม่เรียบมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาไม่สวย เอาของออกจากรถหมดเลยแล้วก็เนี่ยเอาเก้าอี้เข้าไปนั่งในรถเลยแล้วเอากระดาษแผ่นหนึ่งแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราเราจะขายของตรงนี้เราจะควรจะทำวางตรงไหนเป็นเคาน์เตอร์ตรงไหนต้องใช้งานแล้วก็เอาตลับเมตรมาวัดคร่าวๆแล้วเขียนในแบบในในกระดาษง่ายๆซึ่งบางทีเวลาเราทำจริงมันก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดหรอกเพราะบางทีเราซื้อวัสดุมาบางทีมันขาดมันเกินหรือมันสั้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะดัดแปลงไปตามตามแบบตามอุปกรณ์ที่เรามีเลยซึ่งเริ่มเริ่มก็จะเริ่มจากส่วนหน้าก่อนเลยเริ่มจากพื้นอ่ะพื้นพื้นแล้วลอกพื้นแล้วลงสีพวกกันสนิมอะไรเนี่ยแล้วพ่นสี แล้วก็ขึ้นโครงไม้ที่ที่ผมทำคำนึงที่สุดคือเรื่องน้ำหนักอ่ะ รวมทั้งฝ้าผมก็ใช้ไอ้แผ่นเมทัลชีทลอนฝ้า ซึ่งมันก็ทั้งทั้งคันเนี่ย ใช้ไปห้าแผ่นประมาณสักห้ากิโลแล้วหรือสิบกิโลน่ะ ส่วนพื้นก็ใช้เป็นของกระเบื้องยางแบบคลิกล็อกอ่ะซึ่งก็ได้ไปลังกว่าก็น้ำหนักมันก็ไม่น่าจะเยอะ คือรวมๆแล้วผมว่าไม่เยอะหรอก เพราะรถมันก็อายุเยอะแล้ว ถ้าเราแบกน้ำหนักเยอะๆบางทีมันก็ก็เลยคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลักเลยเรื่องเรื่องน้ำหนักที่จะใส่เข้าไป คือตอนแรกก็คิดว่าเราจะทำเป็นแนวไหนดีอย่างเงี้ยแรกเลือกแนวก่อน แนว loft แนววินเทจแนวอะไรที่เขาแต่งกันนะแต่ว่ามา ตอนนี้แนวไอเนี้ยที่กำลังมาคือมินิมอลบวกกับที่ในบ้านเราก็อุปกรณ์ของแต่งพ็อปอะไรก็มีอยู่แล้ว พวกต้นไม้ปลอมพวกอะไรเงี้ย ก็เลยเออเอาแนวนี้ก็ได้หวานๆสไตล์แล้วเพราะรถเราสีฟ้าด้วย ฟ้าก็ตัดกับขาวอ่ะ ก็น่าจะสวยอยู่ก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่ ครับแต่จุดแรกที่เริ่มทำนะคือตอนแรกผมก็จะ เริ่ม ตรงส่วนนี้ก่อนเลย ขึ้นโครงตรงนี้ กับอ่าตรงนี้จะเป็นแท่น แล้วเปิดเก็บของได้ คือจะขึ้นโครงตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ตรงนี้จะจะใช้แบบว่าอันนี้
อ๋อ
อ่าเหมือนกับ อ่าโครงเตียงอ่ะ
ครับ
เราจะใส่เป็นเดือย วางไปเป็นตลอดแนวนะ
อ๋อแล้วมันสามารถถอดออกได้เหรอ
ถอดออกได้
อ๋อถอดออกได้นี่ก็คือทะลุเดิน
ได้เดินทะลุได้เลยก็เนี่ยไม้อัดเป็นแผ่นแต่ว่าตอนนี้ผมยังสั่งที่นอนมาสั่งสั่งฟองน้ำยังไม่ได้เสร็จ
อ๋อ อ่า อ่าฮะ ครับ
จะถอดมาซ้อนตรงนี้
อ่าฮะ
ทั้งสองแผ่นเลยแล้วก็เอาโครงเตียงนี่ออกมันก็จะทะลุ
อ่าฮะ อ๋อ แล้วเราจุดประสงค์เราทำเพื่ออะไร
เพื่อที่เวลาเราเอาเก้าอี้มานั่งเผื่อ ขายของตรงเนี้ย
ขายของ อ่า
ใช่เราจะนั่งเผื่อให้แฟนนั่งตรงนี้แล้วเราก็ ตรงข้างหลังก็จะเป็นแบบเดี๋ยวจะผมจะทำเป็นกล่องมาวางพวกอ่าวางอุปกรณ์
ครับ อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้ก็ เป็นเบาะ ไว้เก็บของเก็บของพวกอะไรได้อ c เซสซอรี่
อ๋อโอเคโอเค
ยาวเลย
อือฮึครับ
แล้วก็มาขึ้นโครงตัวเคาน์เตอร์หน้านี้
ครับ
มันก็เป็นเก็บของได้เก็บอะไรเก็บอุปกรณ์อะไรได้
โอ้ยเก็บของเก็บหมอนเก็บอะไรพวกนี้นะ อือฮึ ครับผม
ซึ่งเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นโครงไม้อัดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้หนักเลยอ่ะ
เออไม่หนักไม่หนักรถคันนี้ดูแล้วไม่หนักนะ
ไม่หนักไม่หนัก
ผมว่าประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยโลไม่เออ
ก็เนี่ย สามร้อยกว่านั่นแหละผมว่าเนี่ยหลังคาก็ เบา
ใช่
นี่ก็เก็บของได้ในนี้
ครับไอตัวปิดผิวพวกเนี้ยเราใช้อะไรปิด
ผิวพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยพวกเนี้ยพวกนี้พวกผิว
อ๋อเป็นเป็นวอลเปเปอร์ครับผมสั่งเป็นวอลเปเปอร์มาสั่งจาก
อ๋อ
Lazada มาเนี่ยเป็นม้วน
อือฮึ
ก็มาปิดเองพวกนี้เป็นไม้อัดเองหมด
ครับ ครับ
บางๆ
อ่าฮะ
แล้วก็เอา วอลเปเปอร์มาแปะปิด
ครับ
ทับหมดเลยพวกนี้
อืมครับแล้วระแนงอันนี้ล่ะฮะเราทำยังไงฮะ
และแนงนี้ก็ ผมก็เอาไม้เนี่ย
ครับ
ไม้อย่างอย่างที่บอกไม้โครงเนี่ยไม้ไม้โครงไม้คร่าวอะไรที่เขาเรียกกัน
ครับ อ่า อ่าฮะ
ท่อนยาวๆมาก็ตัดแล้วก็แปะกับ ไม้อัดบางๆแล้วมาติดตั้งขึ้นโครงตัวนี้ก่อนขึ้นโครงเนี้ย
อ๋อ อืม การแปะยิงแปะยังไงเรายิงยิงตะปูเหรอยิงปืนปืนลม
ยิงยิง เกียร์ปล่อยผมใช้เกียร์ปล่อย
อ๋อเกลียวปล่อยใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ผมขึ้นโครงตรงนี้ปิดก่อนผมก็ดูคลิปพี่เนี่ยว่าถ้ารถรถรถอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราต้องปิดทึบระหว่างคนขับแต่มันเปิดได้อยู่นะ
อ่า อ่า
เปิดได้อยู่
พี่ก็ว่าเห็นบานพับอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าจะต้องเปิดได้
ใช่มันเปิดได้เปิดได้แล้วตัวตัวเล็กผมมันชอบมุดไปมุดมาอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเวลาขับนี่ก็สามารถเปิดได้เนาะ
ใช่ใช่เวลาเปิดนี่มันก็
อืม
ชอบวิ่งไปวิ่งมามานอนเนี้ยบางทีก็กลับไปหาแม่เขาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เตียงนอนนี่สองคนได้ไหมสามคนได้ไหม
ถ้าสองคนตัวเล็กได้คนหนึ่งเคยลองลองตัวเล็กได้อยู่ฝั่งนี้ผมก็ปิดทึบไปก็ไม้อัดเหมือนกันบางๆแล้วก็เอาวอลเปเปอร์ติดง่าย
ตัวเล็ก เออตัวเล็กได้คนหนึ่ง เออ เออ ครับ อือฮึถ้าสมมุติว่าเราไปเนี่ยครอบครัวเรามีห้าคน
ๆใช่ใช่
อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปห้าคนเนี่ย
ก็มีเต็นท์
เออเอามีเต็นท์เพิ่มเติม
ใช่ใช่เพราะเวลาเราไปเราก็
เด็กๆก็อาจจะมานอนบนเนาะ
มีเต็นท์ติดรถเป็นประจำแหละเราก็ไม่ได้ว่าจะเลิกกางเต็นท์ <laughs> เดี๋ยวเราก็มีเต็นท์เผื่อบางที่แบบว่ามันสวยเราอาจจะเอาเต็นท์ลงอย่างเงี้ย
อ่า เด็กๆอ่า อ่า อ๋อ
เออ
เด็กๆนี่ก็อาจจะนอนบนรถกันแล้วเราผู้ใหญ่เราก็นอนเต็นท์
ใช่ ใช่ใช่แล้วแต่สะดวกก็เนี่ยของแต่งผมออกจากในบ้านหมดเลย
อืมอืมในอนาคตนี่กะจะมีแอร์สักหน่อยไหม
มีมีมีก็ติดแอร์
ติดแอร์เนาะ
ติดแอร์ติดไฟ
อืม โอ้โหเดี๋ยวก็มีแบตเตอรี่เข้ามานะฮะ
อันนี้ ใช่
ก็คือ
นี่ก็ใส่ได้ผมก็เผื่อไว้เนี่ยช่องพวกนี้ผมก็ว่าจะติดไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ ครับฝีมือของวุฒิทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เลยก็มี
เราเริ่มทำจากตรงไหนก่อน
ผมก็เริ่มขึ้นโครงก่อนแหละก็แปะแปะไม้แปะอะไรพอมันได้ได้รูปร่างของมันเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มตกแต่งเริ่มเก็บสีเริ่มโป๊เริ่มเก็บรายละเอียด
ครับ
ทาสีก็มีแฟนเนี่ยช่วยทาสีช่วยเก็บอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับแล้วส่วนไหนที่ทำยากที่สุดวุฒิ
ส่วนยากเหรอตอนทำผม <laughs> ผมผมวุ่นวายกับตัวนี้เยอะสุดเลยหลังคาเนี่ย
อ่ะ หลังคา
ส่วนที่มันต่อกันอ่ะ
อ๋อเป็นเซาะร่องเหรอหรือไง
มันเป็นซ้อนร่องแล้วตอนมันซ้อนกันอ่ะมันไม่เข้ากันผมเหนื่อยอยู่ครึ่งวันอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่แต่ก่อนที่จะแปะผมผมใช้เทปมันมันเป็นเหมือนอะไรเทปผ้า
อือฮึ
ไม่ใช่เทปหรอกเป็นเป็นผ้าเหมือนผ้าก๊อซอะนะนะหนึ่งนิ้วอะผมมาวางไว้ก่อนแล้วผมก็ใส่เกียร์ปล่อยเพราะว่าผมไม่อยากเหล็กมันถูกับเหล็กไงกลัวมันจะเสียงดัง
ครับ อ่าฮะ อ่าอ่า อ่าฮะ
บางคน inbox มาถามว่ามันจะเสียงดังไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็บอกว่าเราก็มีเทคนิคหน่อยนึงเอาเอาผ้าแบบเส้นประมาณนิ้ว
อ๋อ อ่า
ติดกับไอ้ตัวโครงรถก่อน
อ่าฮะ
ก่อนที่จะติดแผ่นขึ้นไป
อ๋อเอ้ยฉลาด
มันจะได้ไม่ไม่มีเสียงแล้วมันเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็เงียบสนิทเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็น
อลู
อ่าเป็น อันเนี้ย
สังกะสี
เป็นอะไรนะก็เรียกเมทัลชีต
อ๋อไม่ต้องชีต
แต่เป็นลอนฝ้าไง
อ่าอ่า
มันจะเบามากผมสั่งมาห้าแผ่นพอดีเป๊ะเลยตอนแรกตัดก็กลัวเสียเหมือนกันเสียนี่งานเข้าเลยเนี่ยมันจะยากส่วนนี้แหละ
อ่า อ๋อ อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าเวลามันซ้อนกันมันจะ มันจะไม่เรียบ
อ๋อ
ต้องมาบากต้องมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็วุ่นวายอยู่หลาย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 ชั่วโมงกันเนี่ย
<laughs> เออ
เพราะมันมันซ้อนแล้วไม่สนิทไง
ครับอือฮึ
เราก็ไม่ได้ช่างฝ้าช่างอะไร
อ่าโอ้ถ้าเกิดฝีมือที่แบบว่าไม่ใช่ช่างแต่ทำได้ขนาดนี้นี่ ผมถือว่า เก่งมากแล้วนะ นี่ถือว่าเก่งมากๆเลยฝีมือมากๆเลย สมมุติว่าเกิดใครอ่ะอยากจะทำเองอ่ะเออมีงบน้อยอะไรเงี้ยมีอาจจะมีงบสักสามหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยอยากจะ
อือฮึ อือฮึ เออ
ทำเองดีกว่าเขาเขาควรจะเริ่มจากตรงไหนคุณ
เขาต้องมีความรู้เรื่องช่างก่อนแหละผมว่านะ
อ่านิดนึงอะเนาะ
น่าต้องต้องรู้ต้องว่าตอกตะปูเป็นกันน็อตเป็นหรือ
เออ
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ต้องมีความรู้ก่อนอ่ะ
อือฮึ
อีกอย่างมันถ้าเป็นช่างถ้าคุณออกแบบไม่เป็นมันก็มันก็ไม่ได้นะแล้วคุณต้องเข้าใจว่า อ่าการออกแบบด้วย
เออ
แต่แต่คนทำเป็นผมว่ามันก็ง่ายหมดอ่ะ
อือฮะ
ถ้าคนที่จะทำเองอ่ะถ้าถ้าเกิดเขามีความสามารถนะก็
อือฮึ
ทำได้หมดอ่ะคือหนึ่งอะต้องเลือกแนวก่อน
ครับ
อย่าไปหลงแนวถ้าเกิดว่าจะตกแต่งแนวนี้เราต้องไปแนวนี้เลย
อ่าฮะ
เหมือนบางคนผมเห็นบางคันก็ ตกแต่งไปหลายแนวเลยนะรวมรวมกันไปเลยอะใช่ไหม
เออ <laughs> อยากจะวินเทจบ้างบางคนก็ loft เอาแนว
เอ้ยนั่นแหละ
loft ไปเลย
เออ
บางคนก็โอ้โหแบบแนวอะไร
และอย่างต้องคุมคุมโทนให้เป็น
เออใช่
ถ้าตกแต่งต้องคุมโทน
ใช่
อย่างของผมนี่โทนฟ้าโทนอย่างเงี้ยคือรถผมสีฟ้าอยู่แล้วไง
อือฮึ ครับ
ตอนแรกจะทำสีขาวนะ
อือฮึ
ก็เลยแบบเออหยอดสีฟ้าไปนิดนึง
อือฮึ มันสวยตรงมีกระจกบานเนี่ย
อ๋อ <laughs> จบวันนี้เลย
เฮ้ย มันเหมือนกับไอ้อะไรนะนอร์ดิกอ่ะเออบ้านนอร์ดิกที่มันมีวงกลมอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ
เออ นี่ก็รู้ว่ามันอะไรคือตัวเนี้ยฝาไอ้ขอบของตะกร้า
อ่าฮะอ่าฮะ ฮะ
ยี่สิบบาท
จริงเหรอ
ใช่ใช่ผมไปโพสต์ในในในเฟซเลย
เหรอ
วิธี
แล้วแล้วเอากระจกมาติดยังไงตัด
ใช่ก็ก็
กระจกไง
อ่าผมก็เอากาวสองหน้าแปะกับไอ้นั่นเลยแล้วก็ยึดไปเลยมันก็อยู่
อ๋อแต่กระจกนี่ก็ได้เป็นวงกลมมาแล้วใช่ไหม
ใช่สั่งกระจกวงกลมมามันเป็นกระจกที่แบบงอได้อะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่กระจก
ไม่ใช่กระจกที่แตกอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นกระจกที่แบบว่าเหมือนอ่าพี่คลิก
เออ อะคริลิกวะไม่ใช่เออประมาณนั้นใช่ไหม
เออมันมันมันบางแล้วก็มันก็สามารถงอได้
อ๋อไม่ใช่กระจก
แต่มันไม่มันไม่มีกรอบมาให้ผมก็เลยเออไป
เออ ไม่บาดนะใครอย่าดราม่านะไม่ไม่ไม่บาดไม่มีแตกเออ
อ่า อ่า ผมก็ใส่กรอบมันหากรอบก็นึกอยู่หลายวิธีก็เลยเดินไป้หาเอาเอากระจกไปร้านร้านยี่สิบบาท
โอ เออ เออฮะ
ก็เลยไปหาตะกร้าที่มันพอดีก็เลยซื้อตะกร้ามา
โอ้โห
<laughs> แล้วมาตัด ตัดขอบเอาแค่ปากอันนี้มาปาก
แล้วยังไงรู้ป่ะ
ปากตะกร้า
การวางโทนสีการแต่งรถการวางเขาเรียกว่าอะไรนะ decorate อ่ะมันมันตกแต่งสวยมันตกแต่งแล้วมันมินิมอลมันน่ามันน่าพักผ่อนมาก
อืม
มันไม่เหมือนกับว่าเอ้ยพอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยอยากจะโอ้โหรถคันนี้มัน ใครเห็นนะก็คือก็ต้องชมว่าเอ้ยมันน่ารักอ่ะ อืม
อืมทำให้เหมือนอยู่บ้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยมันดีบางบางทีมันดีกับอยู่บ้านอีกนะ
อืม
นะมันอยู่กับธรรมชาติอย่างเนี้ยนะมันมันสวยแล้วก็น่ารักมากๆครับ ผมเห็นแล้วแบบโอ้โหชอบชื่นชอบมากๆงานน่ะในรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยละเอียดอะไรมากนัก
อืม ใช่ใช่เราก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ
แต่ อย่างที่บอกอะครับว่ามันเป็นงาน art ออก art art หน่อย นะวินเทจวินเทจหน่อย ก็ถือว่าโอเคได้อยู่
ใช่ผม
เหลือทำอะไรอีกอะ
เหลือไอ้บาร์ที่จะยืดออกข้างนอกนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้ส่วนที่จะจะวางของตรงตรงตรงฝาท้ายหลังเนี่ย
บาร์ตรงนี้ใช่ไหมบาร์บาร์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วแล้วตรงเนี้ยมันเปิดออกยังไงเปิดออกมาอย่างนี้ป่ะ
ผมก็จะ ใส่ เป็นเหล็กแล้วก็ต่อยื่นอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ รับกับหาโซ่หาอะไรรับกับตัวนี้แล้วล้างมาเหมือนที่เขาทำกันอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
เป็นแผ่นไม้ออกไปกว้างๆเนี่ยออกสักประมาณสัก
อ่าฮะ
เนี่ย
แล้วพับเก็บขึ้นไปยังไง
พับมาเลยอาจจะเป็นมันก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้หน่อย
อ่าฮะ
จะเป็นไม่ไม่หนามากอ่ะ ปิดปิดมาเลย
อ๋อ
กำลังคิดอยู่ว่าจะแบบว่าถอดได้แล้วมาเก็บในรถหรือหรือ
อือฮึอือฮึ
อาจจะจะดีเหมือนกัน
อือฮึ
คืออย่างที่บอกผมทำไปผมก็คิดไปหาอุปกรณ์มันก็
คิดวันต่อวันเลยนะ
ใช่ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุเรามาด้วยแหละ
แก้บ่อยไหม
นะ
วุฒิถามจริงๆทำเอ้ยผิดเอ้ยเอ้ยไม่ได้เว้ยแก้เอาเปลี่ยน
เออมัน ไม่ไม่ไม่ได้แก้บ่อยนะแต่บางทีเราก็อยู่ที่อุปกรณ์เราอะ
อะไรอย่างเงี้ย นะ อ่าฮะ
มันก็บางทีตัดขาดหน่อยก็ต้องต่อ
อ่าทำแล้วไม่พอใจรู้สึกเออไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจเว้ยอยากเปลี่ยนแบบแล้ว
ใช่ใช่มันก็มีบางที
มีนะ
ที่รื้อ
เออ
อย่าง ทำชั้นเนี้ย สามชั้นมันแน่นไปแล้วก็รื้อออกรื้อทำใหม่
<laughs> เออ อ๋อ
ก็ล่นขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็มีแหละแต่บางทีแบบว่าดูแล้วอย่างเมื่อก่อนตรงนี้มันมีเสาต้นหนึ่ง
ครับ
พอเราไปลองถ่ายรูปมาแล้วเอ๊ะมันมันขัดขัดตาแล้วก็มาตัดเสาทิ้งอีก
เออ เออ
เอออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม ครับ
คือผมมาทำไปแล้วบางทีผมต้องมาถ่ายรูปก่อน
เอออ๋อ <laughs> อ๋อ
ว่ามันมันใช่มันมันดูแล้วมันขัดตาหรือเปล่า
อ๋อเอาถ่ายรูปสวยนี่เองอืม
แล้วถ่ายรูปแล้วมันเรามาดูแล้วว่าเอ้ยพอมุมนี้ไอ้นี่มันเสามันบังอยู่นะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้แล้วเรา รื้อก่อน
ถ้าถ่ายรูปไม่สวยนี่รื้อแม่งเลยโอ้สุดยอดจริงๆเออ
ก่อนที่ ใช่ เทคนิคก็นิดหน่อย <laughs> ตอนแรกไอ้ไอ้กรอบนี้ไม่มีนะ
ครับอ้าวเหรอ
ตอนแรกก็ประตูมันสุดขึ้นไปสุดนู่นน่ะ
เออเออ
ประตูเนี้ยสุดเลย
เออ
แล้วเราพอไปถ่ายรูปมันโล่งไหม
เออ
พอลองตามถ่ายรูปดูแล้วมันโล่ง
เออ
พอโล่งเสร็จก็เอาละถอดประตูมาตัดครึ่งแล้วก็ทำกรอบนี้ใส่
อ๋อ
ชั้นเพื่อไว้วางของนั่นในบางบางทีแบบว่าแบบไม่ตายตัวไง
เออ
คือทำไปก็ดูไปแล้วก็เราถ่ายรูปดูอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออตรงนี้โล่งตรงนี้หนักไปนะฝั่งซ้ายหนักไปแล้วต้องเติมฝั่งนี้นะอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ อืมอืม
ก็เลยต้องเพิ่มแก้ไปอย่างเงี้ยแหละ
อืมอืมการออกแบบนี่แฟนช่วยออกแบบไหมหรือว่าเราออกแบบคนเดียว
ก็
คิดช่วยกันไหม
ก็ช่วยกันอ่ะ
ถามเขาไหมว่าเอ้ยตัวนี้ดีไหมตัวเองตัวนี้เอาเป็นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามนะอย่างเสาเนี่ยถามว่า
เออ
อย่างเสาเนี่ย จะออกดีไหมอะไรเงี้ยก็เราก็คุยกันอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ส่วนใหญ่เขาก็แล้วแต่คนทำอยู่
อ่าเนี่ยอันเนี้ยไม่ยอมใช้สมองช่วยเลยนะแล้วแต่เธอนี่โอ้คำว่าแล้วแต่เธอนี่
<laughs> เออ คือเขาเชื่อในมือเราอยู่แล้วไง
อ๋อแล้วแฟนชอบลูกชอบด้วย
ใช่
จบเลยคราวนี้สวยเลย
นี่โซนนี้ของเขาเลยเนี่ย
เออ
ของอเดลเลยโซนนี้
อ๋อ
นี่
ส่วนลูกชายเลยนะฮะ
นะฮะ
ชอบเลย รถเล็กๆนะครับแต่แต่ทำให้มันเป็นรถเทพได้จริงๆนะครับ
อันนี้ก็โชว์พวกใช้ได้ใช้งานได้จริง
อ่า อ่า
แต่เวลาขับไปก็ไม่นั่นนะผมเอา ยางรัดไว้
อ่า
กันร่วงไม่ร่วง
ครับไม่มีวิ่งไม่มีเคาะไม่มีอะไรกันเออเวลาวิ่งไปนี่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กออสแอดออสอะไรไหม
ไม่มีไม่มี ถ้า ออดแอดมีบ้างนิดหน่อยโซนหน้าเนี่ยเพราะว่า
ตามสภาพรถเนาะรถมันก็เก่า
ตามสภาพเพราะว่าเราเอาไม้มาชนกับตัวถังรถมันก็
อ่า ครับ
บางทีมันก็ชิดกันอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วล่ะนิดหน่อย
อือฮึอืมอือฮึ
แต่โซนแก้วนี้ไม่มีนะถ้าว่า
แต่เบรกเบรกกระทันหันนี่มีอะไรไปกองรวมกันบ้างไหม
เออไม่มีนะ
ไม่มีนะเราติดกาวไว้หมดทุกอย่างนะ
นี่ติดผมยึดไปหมดเลยเนี่ยพวกนี้
อ๋อเออเป็นพ็อปที่ยึดไว้หมดเลย
ยึดยึด ยึดยึดไปหมดเลยเนี่ย
ครับครับอือฮึ พ็อปพวกนี้ก็โอเคอะนะฮะ
คือการร่วงนะเมื่อก่อนก็ไม่ได้ติดหรอกมันก็ร่วง
ครับ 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 งบประมาณประมาณเท่าไหร่วุฒ
ผมไม่
ที่ใช้ในในตอนทำรถคันนี้
ผมก็เรื่อยๆทำ
ถ้ารวมถ้ารวมตกแต่งรวมอะไรแล้วทั้งหมดเนี่ยมันประมาณใช้ประมาณเท่าไหร่หรือว่าของตกแต่งพวกนี้นี่เรา
มันก็ ทยอย ของไอ้พวกนี้เนี่ยโยนเอาผมจากในบ้านหมดเลยพวกนี้เอ้ยไม่ใช่พวกเนี้ยพวกต้นไม้พวกเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
คือพ็อปทุกอย่างมันในบ้านหมดเลย
อือฮึ
มันก็มีแค่ โครงไม้
โครงไม้
ไม้อาด
ครับ
ฝ้า
อ่าฮะ
แล้วก็พื้น
อ่าฮะอย่างที่วุฒิบอกนี่ไม่เกินสองหมื่น
ไม่น่าเกิน
โอ้โห
แล้วผมก็ทยอยซื้อด้วยไง
อ่าอ๋อ
อาทิตย์นี้ผมซื้อไม้สัก
อือฮึ
สองสามพัน
อือฮึ
ก็ก็ทำไปจนไม้หมดไม้อะไรเนี้ยก็ซื้อน็อตซื้อตะปูซื้อกาวซื้ออะไรไป
อือฮึอือฮึ อ๋อ
พออาทิตย์หน้าก็เริ่มซื้อสั่งอันนี้มาอีก
อ่ะ
อันนี้พันห้า
อ๋อสังกะสีเนี่ยเมทัลชีตอือฮึ
ใช่พันห้าใช่เพราะ ทำผมมีเวลาทำแค่เสาร์อาทิตย์ไงอย่างที่บอกผมมีงานประจำแล้วผมจะทำเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ครับ
พออาทิตย์นี้ทำฝ้าเสร็จพอเวลาเหลืออาจจะไปเก็บโน่นนี่นั่น
ครับ
พอเหลือเสร็จผมก็ไปซื้อพื้นอีก
อืม
ไม่ได้ซื้อทีเดียวสองหมื่นเนี่ย
ครับ
ก็ทยอยซื้อไปเนี่ย
อืม
บางทีก็ซื้อเนี่ยบางทีขาดโน่นนี่นั่นสี่สห้าร้อยก็ได้งานแล้ว
อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะเลย
อืม
ทยอยทำทยอยซื้อ
เรามีดีไซน์ในการเป็น interior ปะ ทำไมเราออกแบบหรือก็วางพ็อปวางอะไรได้ลงตัวได้สวยงาม
ก็น่าจะมีหัวตรงนี้หน่อยนะ <laughs> ผมก็เรียนมาหน่อยหนึ่งอ่ะใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมเออเรียนการออกแบบการวางจุดวางของ interior นี่น่าจะมีเรียนอยู่เนาะ
ผมเรียนไอ้นี่มาอ่าออกแบบนิเทศศิลป์มา
อ๋อ ว่าแล้วครับคุณผู้ชม อืม
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำงานสายนั้นเลย
อ่า
ก็มาทำกับส่วนตัวตัวตัวเองเลย
ครับครับ ผมมั่นใจได้เลยนะว่ามีคนชอบรถคันนี้
อืม
มาก
อืม
ๆผมคนหนึ่งแหละเห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่าชอบไอ้ยมันชอบอ่ะคือไม่เยอะอ่ะมันไม่เยอะจนเกินไปแล้วมันก็มันก็ไม่น้อยจนเกินไปมันดูแล้วมันอบอุ่นอะ
ใช่ นี่ผม ผมชอบโล่งๆไงอย่างโล่งๆผมเปิดเปิดดูใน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 
เหมือน เออ
ยูทูบ ก็หลายคันนะบางทีดูแล้วอึดอัดอ่ะ
ครับครับ อืมใช่
ยิ่งเราก็รถรถไม่ใหญ่เงี้ยเราทำไงให้มันโล่งให้มันโล่งโล่งที่สุดอ่ะ
อือฮึ นะฮะ อ่า
แต่ว่าด้วยความโล่งเรามันต้องมี
มีแทบครบเหมือนกันนะเออ
ใช่ใช่
มีที่นอนนะมีที่นอนมีนั่งที่เคาน์เตอร์นั่ง
มีเคาน์เตอร์มีอะไรอย่างเงี้ย
drip กาแฟกาแฟ
เออ
นั่ง take view คือรถคันนี้ไปจอดแล้วนั่ง take view แล้วก็
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นโต๊ะได้ผมเอาเก้าอี้มาลงข้างหลังเนี่ยนั่งนั่ง
อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาลองวางนั่งนั่งจิบกาแฟได้เลยข้างหลังรถ
อืมอืมอืม เออเหรอ
เป็นโต๊ะตวงเลย
เหรอ
ใช่ใช่ มีห้อยไฟสักดวงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกลางคืนนะ
ใช่ใช่
โห ริมทะเลชายทะเล
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวต้องทำปิดดีๆ
คือว่าการออกแบบดีมากๆเลย แล้วสติกเกอร์อย่างเงี้ยเราเป็นคนแต่งเองหรือเปล่าฮะวุฒิ
อันนี้ผมสั่งมา
สั่งมา
เพราะว่าไม่มีเวลาตัดจริงๆผมก็ตัดเองได้นะ
ครับ ครับไอภายในกระจกเนี้ย ที่มันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเราใช้อะไรติดฮะ
พ่นพ่นพ่นสีสีกับกระจกรถเลย
อ๋อกระจกรถเลยใช่ไหม
เพราะว่าสีผมสั่งสีเดียวกับตัวรถเลย
ครับ
ผมพ่นติดกระจกเลย ก่อนที่จะปิดไม้เนี่ย
อ๋อ อืมฮึอ๋อคือได้สีฟ้าแล้วมันเงาอ่ะมันเงาขึ้นมาเออเพราะว่ามันได้กระจกสะท้อนกับกระจกอ่ะ
เออ ใช่ยางมันต้อง
อย่างสวย
นี่ <laughs> สีติดล้ออยู่เลย
ๆเออ ขอบเท่าไหร่ฮะสิบหกวะ
ขอบสิบห้า
สิบห้านะ
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ห้าห้า ขอบสิบห้า
ห้าห้า อา สิบห้าได้โทมากๆสวยมากๆเลยรถคันนี้เครื่องยังโอเควิ่งได้ดีอยู่ใช่ไหม
เครื่องวิ่งได้ดีเลย
ความเร็วที่สามารถทำได้เราเคยวิ่ง
ก็ไม่แน่ใจนะผมจับโทรศัพท์กับ
ครับ
Google Map อ่ะเพราะว่าไมค์มันขาดอยู่
อ่าฮะ อ่าอ่า
ก็น่าจะสักร้อยร้อยกว่าๆอยู่ได้ไล่
ร้อยกว่าๆอยู่ด้วย
ใช่ร้อยร้อยกว่าอยู่วิ่งฉิวอยู่นะใช่ช่วงล่างนี้ก็ทำมาดีแล้วคน
โอ้โห เหรอ เออ
น้องก็ทำให้ดีเลย
ผุเยอะไหมแล้วคันนี้ผุเยอะไหม
ผุเยอะไหมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแถวรางน้ำนี่แหละ
อ่าฮะ
รางน้ำ
เออแล้วบันไดข้างล่างเนาะก็มีผุบ้างนิดหน่อย
อ่า นี่หน่อยตามสภาพ
นะครับ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าปีแล้ว
นี่บางคนถามว่าทำไมเป็นเลขยี่สิบแปด
อ่าเออ
ทำไมไม่เป็นเลขยี่สิบสาม
เออทำไมฮะทำไมฮะ
เออเพราะว่ารถคันนี้จดทะเบียนวันที่ยี่สิบแปดมีนาปีสองแปดพอดีผมเกิดวันที่ยี่สิบแปดด้วย
อ๋อ
ก็เลยเป็นเลขที่ว่าเรา
เป็นเลขมงคลนะ
เป็นเลขรวมกัน <laughs> คือจดทะเบียนวันที่ยี่สิบแปดเดือนมีนาปีสองแปด
เออ อือฮึ อือฮึ
นี่ก็น่าจะสามสามสิบเก้าปีนะคันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว <laughs> ใช่ใช่
อือฮึ เยอะมากเยอะมากรถผมนี่ยังแค่สามสิบห้าปีเองฮะ
เออ
นี่ไปสามสิบแปดแล้วเป็นพี่
นี่นิสสันเออร์แวน อี ยี่สิบสาม
ครับชมภายในสักนิดหนึ่งสิ
ข้างในยังไม่ได้แต่งอะไรเยอะเยอะเลยตอนนี้ก็ธรรมดาธรรมดาอยู่
อ่า อ่ามา เดี๋ยวนะคุณผู้ชมมาดูรถเดิมๆกันนะฮะ นี่ครับ
นี่
อืม
จะแขวนร่วง
อ่า
ข้างในยังยัง
เห็นไหมฮะคุณผู้ชม เดิมๆเลยนะครับ
เกียร์มือ
อืม อันนี้โอ้โหถ้าเกิดไปแต่งสีนะพ่นสีเลยนะ
ใช่เดี๋ยวผมมีโครงการจะเก็บสีห้องนี้ต่อไปอยู่
เออ เออแล้วมันจะแหมมันจะมันจะใหม่มันจะเท่จริงๆนะครับ
ใช่
นั่งได้สามคนนั่งค่อนข้างกว้าง
เปิดได้นี่เบาะนี้เปิดได้แล้วออก
อือฮะ ครับ อ่าเดี๋ยวนะฮะ
เบาะนี้ก็เปิดได้
เออ
เดี๋ยวเล็กผมก็จะวิ่งทางนี้แหละ
เออ
เก็บของในนี้
ครับ
ส่วนห้องข้างหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบกำลังจะพอเสร็จจากนี้จะ
ครับ
ตกแต่งต่อ
อือฮึมันเป็นแนวสไตล์อะไรกันอย่างนี้มีสไตล์ไหม
อันนี้น่าจะเป็นมินิมอลตอนนี้
มินิมอลนะ
clean clean สีขาวอะไรเงี้ยแล้วก็มีพ็อปง่ายๆไม่ไม่ต้องเยอะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึถ้าเกิดมีใครเขาสนใจ ขายไหม
ขายแล้วยังไม่ขายตอนนี้ <laughs> เพราะเป็นรถคันแรกที่ว่า
ยังไม่ขายใช่ไหม ครับ
ไว้ท่องเที่ยวด้วย
เราอาจจะไปหารถมาปั้นต่อ
ใช่
อือฮึ
หวานหวาน
ใช่มันหวานหวานมันมันน่ารักน่ารักอ่ะแล้วรถมันวิ่งได้จริงอ่ะแล้วคือมันวิ่งได้วิ่งได้ยาวด้วยนะไปไกลสุดถึงที่ไหนรถคันนี้เคยไปไกลสุด
เคยไปไกลสุดแล้ว
อือฮึ
ก็ไปสุพรรณไปอะไรมานะคนน้องน้องที่ใช้มาก็บอกไปกลับสุพรรณทุกอาทิตย์เลย
อ๋อ อืมอืมอืม เราทำอะไรกับเครื่องมา
ถ้าเครื่องแล้วยังไม่ทำก็ อะไรที่ไม่นั่นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยพวกสายพงสายพานพวกอ่าอะไรพวกนี้เราก็มาเปลี่ยนไล่เปลี่ยนพวก
อือฮึ อ๋ออืม อืมอืม
อ่าอะไรที่ไปดูแล้วมันไม่ไม่ไม่
ของเหลวนี่เปลี่ยนทั้งหมด
เปลี่ยนหมดนะ
เอ่อแล้วก็สายพาน timing ก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อือฮึ
ล่าสุดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน สายพานเกี่ยวกับ
หน้าเครื่อง
หน้าเครื่อง
อ่าที่อะไรที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อ่า
จับเปลี่ยนทั้งหมดเลย นะ
ช่วงล่างก็โช้คเชิร์กก็เปลี่ยนหมดละ
อ๋อคนที่ใช้รถอายุประมาณสามสิบแปดปีอย่างเงี้ย
ไล่ไล่เปลี่ยนละ
รถอย่างนี้มันมีงอแงบ้างไหม
มันก็มีบางทีเกี่ยวแบตเนี่ยของผมมันเป็นเกี่ยวแบตนี่แหละ
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าไดมันยังยังยัง
ไดชาร์จนะ
ใช่ไดชาร์จ
อ่าฮะ ใส่ร้อยยี่สิบแอมป์ไปเลยตัวเดียวจบเลยอือฮึ
รอรอหาเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ไม่แพงฮะ
แต่รถพวกนี้เทคโนโลยีมันไม่ไม่ได้ ซับซ้อน
ใช่ เออ
แบตหมดก็เข็นกัน
เออเข็นก็ติด
วัยรุ่นมาช่วยกันเข็นกระตุกติดไปต่อได้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า อ๋อเออ
มันไม่ได้มีระบบสมองกลเหมือนรถใหม่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ รถพวกนี้มันมันโอ้โหมัน
มันไม่ซับซ้อนมากมาย
ใช่แล้วคุมเรื่องความร้อนให้อยู่อย่างเดียวเนี่ยว่าไปเหอะไปไหนก็ไปได้
ใช่ใช่ ให้น้ำอยากขาดน้ำมันมีไปได้หมด
ครับ ครับ
ใช้โซนนี้ไงใช้พื้นที่ตรงนี้เราก็เอาออกมาซ้อนๆอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
แล้วเก็บหมอนลงใต้พวกนี้แล้วเก็บใส่ตู้
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้ก็จะโล่งเลย
อ่า
เอาเก้าอี้มานั่งเอาแค่ไม้สองแผ่นนี้ไป
อ่าฮะ
ซ้อนกัน
แล้วตรงนี้นั่งได้อีกไหมตรง
นั่งนั่งได้ตรงนี้นั่งได้
อ่าอ๋อ
แต่ตอนนี้รอสั่งฟองน้ำมาเดี๋ยวจะทำเบาะ
ครับ วุฒม่านนี้เรายังไงฮะสั่งตัดเองหรือเปล่าหรือว่าเย็บมาหรือว่าไปซื้อสำเร็จ
อะไรฮะ
ม่านครับ
ม่านผมสั่งมาสำเร็จแค่มา
ครับ
ใส่เองก็ให้แฟนเย็บเย็บนี่แหละ
อ่า
มันจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกแต่เราไม่ได้ใช้เราใช้แบบว่าให้มันสวมได้
ครับ อ่าฮะ
ก็เลยให้แฟนเย็บ
อ๋อ
แล้วก็เอาไอ้นี่แหละเป็นเสาเสาเสาเต็นท์เสาทับอะไรพวกนี้
ครับอ่าฮะ
มาดัดแปลงอะ
ครับ
ยึดมันก็ปิดก็นอนได้กลางคืน
ครับ
เดี๋ยวฝั่งโน้นยังไม่ได้ติดม่าน
ครับ ครับ
แต่ช่วงแรกผมใช้มูลี่
อ่า
มูลี่ที่ดึงอะ
<laughs> อ๋อ สวยมากเลยฮะเอาสีขาวมาตัดกับสีฟ้าเนี่ยไอเดียเนี้ยสุดยอดจริงๆนะครับรถคันนี้มีทาสีด้วยนะไม่ใช่พ่นอย่างเดียวนะบนหลังคาคุณผู้ชมฮะ
ทาทา <laughs> ก็สีรถนี่แหละ
<laughs> เออ
ก็ไล่เก็บมันเนี่ยฝีมือแฟน
เออ เออ
แต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมากมายหรอก
อ่ามันเป็นร่องเขาเขาเรียกว่าทิ้งร่องรอยแห่งความสวยงามงานพวกนี้เราทำเองขึ้นมานะ
เราไม่ซีเรียส
คือรถมัน
คือเราไม่ซีเรียสแล้วเราเราจะสีไม่เรียบหรืออะไรแล้ว
เออ ใช่ นะมันก็โอเคมันก็ทำแล้วมันก็มีความสุขกันไป นะครับปีสามสิบแปดปียังอยู่สภาพแบบนี้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
แต่ตอนแรกมาดูไม่ได้เลยข้างใน
ไม่เกินสองหมื่นแล้วรถได้มาราคาเท่าไหร่นะ
<laughs> ผมได้มาแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าเนาะ ได้รถแปดหมื่นห้าต้องมาทำอะไรอีกไหมแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าก็มาไล่เปลี่ยน อย่างที่บอกเก็บสีอะเก็บสีแล้วก็เปลี่ยนล้อ
อ่าแค่นั้น อ่าฮะ
ล้อเปลี่ยนล้อแล้วก็เก็บสี
ครับ
สีนี่ผมทำไม่กี่พันเหมือนกันนะ
อ่า
ใช้สีกระป๋องนะ
เหรอ
ใช่
สีกระป๋อง
สี ทูเค
สเปรย์เหรอ
สเปรย์พ่นรถ
มาพ่นเลย
เป็นสี ทู เค เหมือนกันนะแต่มันมันมันก็
อ่าฮะ เดิมๆมันมาเป็นสีอะไร
สีฟ้าเหมือนกันแต่ฟ้าก็คนละแบบอะ
อ่าฮะ ในเล่มมันเขียนว่าสีฟ้า
ใช่ในทะเบียนสีฟ้าก็เลยไม่อยากเปลี่ยนสี
อ่า อ๋อ
ก็เลยหาสีฟ้ามา
ครับ
มันก็อ่อนกว่าหน่อยเนี่ย
อ่า
สีฟ้าเดิมประมาณนี้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าสภาพมันก็ เยินมาหน่อยนะก็เลย
อ่า
เลาะทำเองเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าไปทำก็หลายบาทเดี๋ยวผมว่านะถ้าทำสีทั้งคันเนี่ย
ใช่ครับ ออกแบบที่สวยแล้วก็ เหมาะสำหรับรถแคมป์มากๆเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เขาสนใจอยากจะขอคำปรึกษากับวุฒิว่า เอ๊ะเราจะเริ่มทำตรงไหนก่อน เรามีรถอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ได้ได้ ได้ได้
ติดต่อยังไงฮะวุฒิ
แล้วผมก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าคนที่นั่นก็ทักผมในเฟซอ่ะ
ทั้งในเฟซ
ใช่ใช่ทัก inbox
เบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรก็ได้นะแต่แต่ส่วนผมเบอร์โทรก็ไม่ค่อยสะดวกเวลาทำงานเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ค่อยได้
อ่ะ อ๋อ
รับโทรศัพท์ในเวลาทำงานเนี่ย
อืมอืมอืมถ้าเสาร์อาทิตย์นี้โทรได้เลย
ก็ใช้ ได้เสาร์อาทิตย์โทรได้เลย
อ่าวางที่เบอร์อะไรฮะ โทรมาที่เบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามสาม
ครับ
สามเจ็ดหนึ่งสาม
อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ลงไว้ให้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามานะฮะ แนะนำว่าให้โทรเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าอยากจะถามอะไร แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเอ่อสอบถามเกี่ยวกับ เร่งด่วนก็ไปไปที่เฟซได้เลย เฟซอะไรฮะของของวุฒิ
วูดดี้วัชราวุธ
วูดดี้นะ W W
O O D Y
O O D Y
แล้วก็วัชราวุธ W A T C H A R A W U T
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะฮะวูดดี้ นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถคันนี้ราคาไม่ถึง สองหมื่น นะครับในการตกแต่งนะ ในส่วนตกแต่งแต่ตัวรถเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ
อย่างที่คนที่เคยแบบว่า ไปกางเต็นท์มาระดับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนีมา
อืมอืม ใช่
แคมป์หมดอะ
อ่าฮะ
แต่ว่านั่นฝากอยากฝากเกี่ยวกับเรื่องบ้านเราเนี่ยเรื่องรถแคมป์นี่แหละ
ครับ ครับ
ที่ว่ามันยังไม่ถูกต้อง
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
อย่างที่พี่ก็เคยไปเสวนาหลายๆรอบก็นี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
คือบางทีคนเราก็อยากทำให้มันถูกต้องนะ
ครับ
นะ
อืม
คือหลายคนที่ถอดใจเพราะว่าบางทีต่อทะเบียนก็ไม่ผ่านนะนี่
อืมอืม
เรื่องปัญหาใหญ่ของคนทำแคมป์เลยแหละ
ครับ อืม ถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้คงลาคุณผู้ชมแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ